ทำไมผู้เป็นลูกจึงต้องรู้จักคุณ และก็ตอบแทนคุณบุคคลผู้ที่เป็นแม่ ขอตอบซะเลยว่า เพราะว่าคนคนนั้น ไม่ใช่สัตว์ <laughs> คนคนนั้นไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน เขาจึงต้องรู้จักคุณ แล้วก็ตอบแทน พระคุณของผู้ที่เป็นแม่ ชัดเจนนะ ทำไมจึงตอบอย่างนี้ ก็เนื่องจากว่า คนที่เป็นคน คนที่เป็นมนุษย์ คนที่มีจิตใจสูงเท่านั้น จึงรู้จักคุณแล้วก็ตอบแทนคุณผู้ที่เป็นแม่ <laughs> ถ้าไม่รู้จักคุณแล้วก็ไม่รู้จักตอบแทนคุณ แถมยังเนรคุณอีก คนนั้นไม่ใช่คน คนนั้นไม่ใช่มนุษย์ และเป็นอะไร เขาก็เป็นได้แต่เพียง สัตว์เดรัจฉานเท่านั้นเอง <laughs> ชัดเจนนะ สัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้จักคุณของใคร มันไม่รู้จักคุณพ่อไม่รู้จักคุณแม่ นั่น คือ สัตว์เดรัจฉาน ในหมู่สัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นกหนู ไก่กา สุนัข ทุกชนิด ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้จักคุณ มันไม่รู้จักบุญคุณ นะครับ นอกจากมันไม่รู้จักคุณไม่รู้จักบุญคุณแล้ว มันยัง เนรคุณด้วย <laughs> นั่นแหละคือสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคน อยากจะรู้ว่าเป็นคน เป็นมนุษย์หรือไม่ ไม่ใช่เพียงแต่ดูรูปร่างหน้าตาดูที่จิตใจ จิตใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานรู้จักบุญคุณของผู้เป็นแม่ ตัวบุญคุณตัวตอบแทนคุณนี่แหละ มันจะเป็นตัวชี้บ่งบอกว่าคนคนนั้นไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานแต่เขาเป็นมนุษย์ ชัดเจน ตอบแล้วนะ ว่า ทำไมต้องรู้จักคุณ ทำไมต้องตอบแทนคุณของผู้ที่เป็นแม่ชัดเจนตอบอีกครั้งเพราะคนนั้น ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานแต่เขาเป็นมนุษย์ <laughs>